ตอนนี้เรากำลังจะไปปลูก แตงโมกันนะครับ
ปักแตง
บัก เจมบอลบอกว่าบักแตงนะครับ แตงโมนะครับนี่ครับ เรา มีเมล็ดพันธุ์แตงโมนะครับทุกคน นี่
แตงแตงโมพันธุ์อะไร
แตงโมลายนะครับ
แตงโมผมผมบอกว่าแตงโมพันธุ์น้ำแบบไม่อยาก
ปลูกแตงโม คือ คุณพ่อจะฝึกให้น้อง
นั่นจำ
เจมบอล
น้องโตเกียว
ทำธุรกิจนะครับเนี่ยครับ
เอาอะไรก็
ก็คือปลูก แตงโมหนึ่งไร่นะครับ ลงทุน ไปเท่าไหร่นะครับ
บายบายเอาเอาเอาไว้ไหน
ตรงนั้นแหละลูก
เพื่อไม่ลงจอดเลย
ฝึกให้น้องทำ ธุรกิจนะครับแล้วก็มีการจดบันทึก อันนี้เป็นเงินเขาเองนะครับจ้างรถไถ สามร้อยบาทนะครับ จ้าง จ้างรถไถ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับในการไถแล้วก็ ในการปลูกนะครับ ค่าแรงงานขั้นต่ำวันละสามร้อยแต่ว่า เราน่าจะปลูกประมาณประมาณครึ่งวันนะครับ ก็ ให้น้องจ่ายค่าจ้าง กับพ่อ ร้อยห้าสิบบาทนะครับในราคาครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปลูกเสร็จสักกี่โมงนะครับ เป็นไงบ้างเสี่ยเจมส์ เสี่ยเจมส์ปลูกเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็น ถ้างั้น เสี่ยเจมส์ก็ดูไปก่อนนะเดี๋ยวจะสอนให้นะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวผมไม่ทำอะไรผมอยากลอง
ระยะการปลูกนะครับ
เฮ้ย นี่คุณเอามาปลูกอะไรตรงนี้
ประมาณ ประมาณหนึ่ง ประมาณ ประมาณห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ฝัง มาฝังเม็ด ลงไปนะครับทุกคน แล้วก็ดินกลบนิดเดียวนะครับ
และ และแล้ววันไหนถึงมันจะโต
ระยะห่างประมาณห้าสิบเซน
แล้ววันไหน
ประมาณหนึ่งเก้านะครับ
วันไหนมันจะโตอ่ะคุณ
อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะ
เจ็ดวันเหรอ
ใช่นี่นะครับดูครับ นี่
ทำไมดินมันนุ่มเลย ผมว่าพอว่าเอาดินไปหมอนข้าง
นะครับทุกคน ใส่แค่สองเม็ดพอนะครับ
เอา
หลุมละสองเม็ดนะครับ
หลุมละสองเม็ดอะไรของคุณเนี่ย ผมคิดว่าต้องให้มันครบ ง่ายเหรอ
เก็บบอลถ่ายให้ป้าหน่อย
เอา
ได้ได้เออสองเม็ดนะครับทุกคน นี่ครับ เล็ดงอกแล้ว สองเม็ด
หนึ่งหนึ่งเมตร
สอง อ่ะใส่อย่างนี้ลูก เอาเร็ว วิธีการ อ่ะ หยอดลงไป สองเม็ดนะครับ
รูไหน
นี่ครับตรงนี้ครับ ให้มันห่างนิดนึงนะครับ โอเค สองเม็ด ห่างกันห้าสิบเซนนะครับอ่ะ ใส่ลงไปลูก
แป๊บนึง ยังหยิบอยู่ ตรงไหน
นี่ อืม เยี่ยมมากนี่ครับ อันนี้ ใส่ในถุงนี้แล้วก็ได้เออโอเค
มันมันยังไม่หมดเลยเอ้าหล่นมันหล่นอันนึง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันไม่ได้หล่นหรอกอ่ะ ผมหยิบมาจากถุงเลย นี่นะครับ มา มาต่อลูกมา
แม่มดมันวิ่งเร็วเลย แม่มดมันวิ่งเร็ว
ไหนมดวิ่งเร็ว
อยากรู้
เอาเร็วมาใส่ อย่าใส่เร็ว
ดูนี่ฮะ
อืมถูกต้อง
โอ้ยฮอตฮอตฮอต
ร้อนไหม
ฮอต
อืมก็ต้องก็ต้องร้อนธรรมดานะครับ ทำเกษตรนะครับ
โตเกียว
เอามา
รู้หน่อย
นี่แหละ นี่นะครับทุกคน
ฮอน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 
แตงโมนะครับ
ไม่ได้ใส่ใส่ใส่เสื้อกันร้อนนะ
ไปใส่ดิปะ
ไม่ไม่ไม่ขี้เกียจขี้เกียจ มาไกลมากเลยนะเรามา
อืม
มาหนึ่งเมตรเลยนะ
เอาเร็วใส่
ดูเนี่ย
แตงโมนะครับ
ไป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 ต่อไปต่อ
ต่อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อารมณ์นี้เร็ว
ใช้พลังอีหลอยเลย
ใส่ไป
รูนี้ เอา
อืม แล้วครับทุกคนมาหลุมต่อ หลุมนี้ต่อมา
รู้สึกว่าเราต้องทำ มาเป็นล้านๆเลยเหรอ
อืมเอาเร็วๆ จะได้ ไม่ร้อนนะครับ
เอาบอกมาเลยว่าถ้าเกิดมันมันมันล่อไปทั้งสองตัวตัวตัวแล้วบอกมันจะฆ่าตัวนึง
ไม่ฆ่าครับ ให้มันออกทั้งสองเลยถ้าต้นมันสมบูรณ์ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เราก็ถอนออกต้นหนึ่งนะครับ อ่ะใส่เร็ว เยี่ยมมาก
ไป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 ต่อไปต่อ
ไปต่อ อ่า
เป็นรามเกียรติ์ต่อ
อันนี้ครับ
ยักษ์พาม
อ่า
ดูไหน
ใส่เลย
ตรงไหนเออ
อืม
ไปไปไปต่อไปต่อ ต่อรถพี่น้อง คุณแล้วทำไมคุณไม่แนะนำตัว
จะแนะนำทำไม วันนี้ผมกำลังปลูกแตงโมให้ลูกชายนะครับ ให้เสี่ยเจมส์กำลังจะทำธุรกิจเกษตรนะครับ แตงโมนะครับ ฝึกให้เขารู้จักการทำธุรกิจเกษตรนะครับ
ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าคุณรู้สึกไงครับ
มี ก็มีความสุขนะครับ เป็นการฝึกลูกชายให้เขารู้จักการทำธุรกิจตั้งแต่วัยเด็กนะครับ
อ่าบ่มันผ้าแดงบ่มีมันแตงใบอ่อนใบวาว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผาแดงอ่ะ
เอ้าก็มันเกี่ยวนิดเดียวไง ก็มันเกี่ยวเกี่ยวกับต้องเอาเพลงมาใส่ไง
อืม
มันก็แปลกๆ
อืม นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยสองเม็ดนะครับทุกคน แตงโมเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
มัน
ต้องการน้ำน้อย
คนคนละ
อย่าไปเหยียบหลุมสิ
เอ้า
โอ้ เดินด้านข้างนี่ ไปเหยียบบนกองทำไมล่ะ
เอ้าแล้วสรุปว่าแล้วผมต้องเอาดินมาใส่ใส่เพิ่มอีกเพิ่มวันเนี้ย
ไม่ ต้องใส่เพิ่มหรอก
ปล่อยให้มันตายมันโลด
ปลูกห่างกันห้าสิบเซนนะครับ
ทำไมถึงว่าต้องปลูกห่างกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เพื่อให้มันไม่แย่งอาหารกันนะครับทุกคน
แล้วแล้วทำไมถึงเราต้องปลูกสองอันนะ
สองอันก็เพื่อกันมันตายนะครับ
เอาแล้วก่อนนั้นแล้วมันจะไม่แย่งอาหารกันเหรอ
เราก็ถอนออกไปต้นหนึ่งนะครับ
ห้ามถอนเอาไป
เมื่อมันโตขึ้นนะครับ
ทำไมเราต้องถอนเอาไปต้นหนึ่งครับ
เราไปถอน เราจะถอนหรือไม่ถอนก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นการทำ
ธุรกิจ
ธุรกิจแบบ
บัณฑิต
จริงๆก็คือ
ถอน
จะต้องเพาะให้เป็นต้นแบบเอามาลงหลุมนะครับ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เราเราทำง่ายๆนะครับทำแบบชาวบ้านแต่ว่าเราต้องมีการจดบันทึกมีรายรับรายจ่าย มีค่าเช่าที่ไหมมีค่าไถนาไหมมีค่าเมล็ดพันธุ์หรือเปล่าอันนี้เมล็ดพันธุ์ได้มาจากพี่นะครับพี่แบ่งมาให้พี่ปลูกไม่หมดผมก็เลยเอามาปลูกต่อนะครับฝึกให้เจมส์บอนด์เขามีรายได้ก็คือ เมื่อประมาณเดือนก่อน เจมส์บอนด์ก็เอา
โตเกียวมาขาย
ผลไม้กับ เป็นสับปะรดกับแตงโมมาขายนะครับ
ก็มาผลไม้
มีเงินอยู่ประมาณ
ห้าบาท
หนึ่งพันสองร้อย บาท มา ก็ มาต่อยอดนะครับ มาจ้าง รถไถนะครับ ไถนา ไถ ยกล่องนะครับทุกคน ยกล่องเสร็จก็ ปลูกแตงโมนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
นะครับ
โตเกียวกวดจริงอีกแล้ว
ตรงนี้ก็ น่าจะ มีรายได้อยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับ
โอเคครับ
พอมี
เดี๋ยว
ห้าพัน บาทเราก็เอาไปต่อยอด อย่างอื่นได้นะครับ
โอเคครับ
ให้เขารู้จักการ ทำธุรกิจนะครับ ต่อยอดเงินที่มีอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปบอกบอยก็ก็พูดไปเลยนะ เสร็จเสร็จตอนไหนบอยก็บอกบอกบอกคนดูนะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จครับทุกคน ยังเหลืออีกเยอะ
พอผมมาถึงตอนคุณพูด
อ๋อ ตอนนี้เรา เรากำลังปลูกได้ สองร่องนะครับ
สองร่อง ก็จริงดิ ตอนที่เราไม่ได้ถ่ายมันมันได้เยอะกันเยอะเลย
อืม ใช่ครับ
โตเกียวขวดดินแล้ว
เดี๋ยวเราเสริมตรงนี้สักนิดนึง
นี่มันจะแถมน้อยอีกเหรอ
อืม ตรงนี้มันห่างไปนะครับ
ห่างไปกี่เมตร
ระยะห่างประมาณห้าสิบเซน ครับ ตรงนี้มัน ตรงนี้มันร่องใหญ่
โตเกียว
ใส่อีก
อย่ากูดินอีกนะพี่หลง นอนโดนตีแน่ อู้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  ให้จับปูจิมา ขนมตั้งวิ่งหนี ตาบอย ครับ
ครับ
ถามเลยว่าบอยเล่าเล่าจบยัง
แล้วจบแล้วครับ
ทำไมบอยไม่บอกคนดู
โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่มันปลูกเสร็จแล้วให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค ปิดจบไปก่อน
ครับ